นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา มีคนโน้นคนนี้ อีกสารพัดเรื่องราว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมผู้น่ารักทุกท่านทางบ้านนะครับ เข้าสู่รายการชูรักชูรส พวกเราทุกคนเนี่ยจะทราบกันได้ยังไง เมื่อความรักมาเคาะประตูหัวใจของเราเนี่ยครับ
พี่ภูมิไม่รู้จริงๆเหรอคะ
ไม่รู้จริง
อ่านดก็ยังมีคำถามค้างคาใจอยู่เยอะแยะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นต้องรีบมาค้นหาคำตอบของทุกๆความรักในทุกๆช่วงของชูรักชูรส
ๆ อยากจะให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะทำความรู้จักกับทีมของเดียนก่อนนะฮะ ทีมลูกน้องชื่อว่าอะไรครับ
ก็เป็นไปแล้ว ผสมไม่มีวันท้อง จะมีผู้หญิงสักกี่คนที่จะลงไปเล่นฟุตบอลกับผู้ชาย และจะมีผู้ชายสักกี่คนที่จะไปเล่นตุ๊กตากับผู้หญิง
ทีมอะไรครับ
มันต้องดั้งเดิมค่ะ มนุษย์ทุกคนเกิดมามีหน้าที่สืบพันธุ์เพื่อผลิตมนุษย์ออกมาสู่สังคมค่ะ
รักต่างเพศแน่นอนครับ ของแท้ย่อมดีกว่าของเทียมครับ
ทั้งๆที่เราก็ไม่เคยได้เจอกันเลยเห็นแต่ในรูปเท่านั้นนะคะก็เลยอยากทราบว่า อาการแบบนี้ผมรักหรือหลง
เขาบอกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจแต่ที่คุณเห็นแค่รูปภาพเนี่ยมันบอกยาก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะปฏิบัติการรักของเราเรามาอยู่กับน้องๆซึ่งเป็นโรงเรียนสหชื่อว่าโรงเรียนอะไรนะคะ
เช่นเคยครับวันนี้เรามีโจทย์รักสองโจทย์นะครับให้น้องๆร่วมสนุก brainstorm กันนะฮะและโจทย์ของเราต้องบอกว่าน่าสนุกมากๆพี่น็อต
ใช่แล้วเห็นพี่ภูมินี่ขบคิดใหญ่เลยก่อนออกมานะคะโจทย์ของเรามีอยู่ว่า รักต่างเพศ
ครับ
กับรักเพศเดียวกันอย่างไหนดีกว่ากันค่ะ
ตอนนี้นะคะอยากจะอยากจะให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะทำความรู้จักกับทีมของเดียนก่อนนะฮะ ทีมนี้นี่แน่นๆเลยฮะ เอาเลยครับกัปตันทีมครับชื่ออะไรครับ
ชื่อลูกเงาะ
อ๋อลูกเงาะหรือลูกช้างครับ
ลูกเงาะ
ทีมลูกเงาะชื่อว่าอะไรครับ
ก็เป็นไปแล้ว
มาที่ทีมกันบ้างทีมนี้หญิงล้วนเลยนะคะ
ทีมอะไรครับ
มันต้องดั้งเดิมค่ะ
โอ้โหถึงแม้จะเสียงเล็กหญิงล้วนแต่ก็มีดีเหมือนกันเดี๋ยวเราต้องลองมาดูกันนะคะว่าโจทย์รักในวันนี้เนี่ยจะทำให้น้องๆเขา แสดงความสามารถออกมาได้ขนาดไหนค่ะ
ขอกัปตันทีมทั้งสองทีมด้วยนะครับ
เมื่อถึงเวลาของการเลือกโจทย์ น้องๆก็ส่งตัวแทนออกมาเลือกแผ่นป้าย เมื่อเปิดแผ่นป้ายออกมาน้องลูกเงาะกัปตันทีมก็เป็นไปแล้ว ถึงกับยิ้มเลยล่ะครับ เมื่อเลือกได้โจทย์รักเพศเดียวกันไปเคี้ยว เฮ้ย ไปครอง ส่วนทีมมันต้องดั้งเดิม ก็ได้โจทย์รักต่างเพศไปตามระเบียบครับ
ตอนนี้ขอเวลาสักประมาณ ห้าถึงสาม นาทีนะครับ ให้ทั้งสองทีมออกไปแบ่งแยกแล้วก็ brainstorm กัน อีกแป๊บเดียว present ให้ชมกันครับผม
มั่นใจขนาดไหนคะกับโจทย์ในวันนี้
มั่นใจมากค่ะ เพราะว่าเตรียมโพยมาอย่างเตรียมโพยมาอย่างดีค่ะ
<laughs> ข้อมูลความรักเนี่ยนอกจากดูมาอย่างโชกโชนแล้ว ยังมีการพิมพ์มาอย่างสวยงามเขาแอบอยู่ในกระเป๋า
ชนะแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับทีม ก็เป็นอย่างเงี้ย ซึ่งก็ต้องบอกว่าวันนี้จับได้โจทย์รักเพศเดียวกันนะครับ ไอเดียแต่ละไอเดียนะครับแน่นๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วสุดยอดนะฮะ
เด็กไม่ว่าจะเป็นเพศไหนแบบไหน สักวันเขาเป็นคนดีของสังคมได้แน่นอน
ถูกต้องละครับ ตอนนี้นะฮะเราขอเบิกตัวนะครับ ถือว่าเป็นกูรูทางด้านความรักประจำรายการก่อนเลยดีกว่าครับ
คุณหมอพันศักดิ์สุขฤกษ์ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ หัวข้อในวันนี้เนี่ยดูแล้วน่าสนุกแล้วก็น่าพูดคุยกันมากๆกับรักต่างเพศและก็รักเพศเดียวกันนะคะคุณหมอ
ผมรอดูก่อนดีกว่าครับก่อนจะให้ความเห็นเพราะเรื่องมันน่าตื่นเต้นเหลือเกิน
ประโยชน์ที่เราหามาคือผสมไม่มีวันท้อง อันนี้คือแน่นอน ไม่ว่าคุณจะเป็นทอมดี้เป็นเกย์เป็นตุ๊ดคุณผสมกันยังไงคุณก็ไม่ท้องแน่นอน และไม่ก่อปัญหาให้สังคมแน่นอน ส่วนข้อสองลดจำนวนประชากรโลก อันนี้ก็ชัวร์เมื่อคุณไม่ท้องก็ไม่มีคนเพิ่ม อย่างข้อสามเราเข้าใจกันมากขึ้น อย่างสมมติผู้ชายจะไปเล่นฟุตบอลน่ะ แล้วเขาคบกับผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะจะมีผู้หญิงสักกี่คนที่จะลงไปเล่นฟุตบอลกับผู้ชาย และจะมีผู้ชายสักกี่คนที่จะไปเล่นตุ๊กตากับผู้หญิง เกิดความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ถ้าเกิดคุณเป็นพ่อเป็นแม่ คุณกล้าปล่อยให้ลูกคุณซึ่งเป็นผู้หญิงอยู่กับผู้ชายตามลำพังไหมถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นแฟนกัน แต่คุณสามารถปล่อยให้ผู้หญิงกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันได้ เพราะว่าถึงยังไงก็ไม่มีวันท้อง อย่างข้อหนึ่ง เป็นได้ทั้งเพื่อนทั้งคนรักโดยไม่เสียหาย อย่างประเทศเราอ่ะขึ้นชื่อลือนามมากเลยในเรื่องกระเทย
ผมบอกแล้วของผมดีจริง ตอนนี้หนุ่มๆหลายคนในประเทศนะครับ อาจจะเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับกลายเป็นเก้งเป็นกวางเป็นกวางเรนเดียร์ไปแล้วนะฮะ
แต่ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ เรายังมีเหตุผลที่ดีเด็ดๆ จากน้องๆอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ
รักต่างเพศดีกว่าแน่นอนค่ะ รักต่างเพศนะคะ มนุษย์ทุกคนเกิดมามีหน้าที่สืบพันธุ์เพื่อผลิต ผลิตมนุษย์ออกมาสู่สังคมค่ะ ข้อสองค่ะ มีความเป็นผู้นำค่ะ ผู้ชายสามารถนำผู้นำเราได้ แต่ทอมไม่สามารถนำเราได้ ทอมพอโจรมาก็วิ่งหนีหมดค่ะ ข้อสามค่ะ ธรรมชาติสร้างให้มีผู้หญิงกับผู้ชายคู่กันนะคะ ถึงท่านท่านจะเป็นทอมเป็นดี้เป็นกระเทยเป็นอะไรก็ตามแต่ด้วยสรีระทางธรรมชาติของท่านก็คือผู้หญิงกับผู้ชายค่ะ
สังคมยอมรับก็เห็นกันอยู่นะคะว่าทุกวันนี้สังคมยอมรับเรื่องผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ
ผู้ชายกับผู้ชายก็ไม่เห็นผิดเลยผู้หญิงกับผู้หญิงก็ไม่ผิด
ก็มันต้องดั้งเดิมมันต้องดั้งเดิม
ก็มันเป็นไปแล้วอะ
อย่างที่หกนะคะไม่ทำให้พ่อแม่เสียใจคุณอาจจะยกก็ไม่เห็นเป็นไรพ่อแม่เสียใจเรื่องนี้ทำให้ดีใจเรื่องอื่นก็ได้ทำให้มีความหวังเรื่องอื่นก็ได้แต่คุณจะมีพ่อแม่สักกี่คนนะคะที่ยอมรับว่าสวัสดีค่ะลูกของดิฉันเป็นกระเทยค่ะ อย่างที่เจ็ดนะคะครอบครัวสมบูรณ์แบบนะคะครอบครัวสมบูรณ์แบบก็คือมีพ่อมีแม่มีลูกข้อสุดท้ายนะคะของแท้มันก็ต้องดีกว่าของเทียม
งานเข้านะครับโอ้โหดุเดือดจริงๆครับ แทบไม่ต้องยุบสภาใช่ไหมน้องหนุ่ม นะฮะ รัฐบาลกับฝ่ายค้านนะครับต้องบอกว่าทั้งสองทีมนะครับกินกันไม่ลงจริงๆครับ
ใช่แล้วค่ะงั้นตอนนี้เราต้องให้ผู้ชมหรือว่าคนดูของเราเป็นผู้ตัดสินแล้วละค่ะ
เพศเดียวกันหรือว่าต่างเพศดีครับ
ต่างเพศค่ะ
ต่างเพศนะฮะ
คิดว่าเพศเดียวกันน่าจะดีที่สุดเข้าใจกันมากกว่า
ฟันธงครับเห็นด้วยกับอะไรครับ
รักต่างเพศแน่นอนครับด้วยเหตุผลข้อสุดท้ายของฝ่ายรักต่างเพศครับของแท้ย่อมดีกว่าของเทียมของแท้ย่อมดีกว่าของเทียมครับ
ปกติมารายการนี้ที่ไรให้ความเห็นที่ไรจะเห็นว่าหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ แต่พอ ครั้งนี้นะครับผมสนุกมากเลยที่น้องๆคุยกันนะครับแต่ผมไม่กล้าให้ความเห็น นะครับแต่ผมจะบอกว่าอย่างนี้นะครับว่าเราจะเห็นไหมครับว่าเรื่องนี้นะครับเราเถียงกันหน้าดำหน้าแดงเลยใช่ไหมครับว่าอันไหนจะดีกว่ากันถูกไหมครับในทางจิตวิทยาแล้วไม่ได้บอกว่าความรักในเพศเดียวกันเป็นความผิดปกติอันนี้ต้องยืนยันก่อนนะครับความรักไม่ได้บอกว่าคุณต้องรักต่างเพศ นะครับอันนั้นไม่มีคุณรักเพศเดียวกันก็ยังเป็นความรัก แต่ตะกี้ที่ผมนั่งพูดต่อแล้วผมก็เห็นน้องสองกลุ่มเลยกลุ่มหนึ่งบอกว่ารักเพศเดียวกันดีมันจะได้สูญพันธุ์เร็วๆสรุปว่าถ้าเรารักเพศเดียวกันต่อไปเรื่อยๆเราจะได้สูญพันธุ์สักทีใช่ไหมครับ ก็อีกฝ่ายหนึ่งถ้าขืนเราไม่รักต่างเพศเราจะสูญพันธุ์ใช่ไหมครับ สรุปว่าไอ้ที่เรามีต่างเพศมีเซ็กก็ไว้เพื่อเจริญพันธุ์อย่างเดียว ชายหญิงเนี่ยสร้างมาคู่กันเหมือนลูกกุญแจกับแม่กุญแจเลยนะครับมันจะต้องไขกุญแจหัวใจถึงจะได้ไขเข้าไปตรงอื่นต่อนึง นะอันนั้นก็เป็นอย่างนั้นทีนี้ชายกับชายกับหญิงกับหญิงรักกันได้ไหมคำตอบคือรักกันได้ รักกันแล้วดีไหมถ้ารักกันและเข้าใจกันนะครับมีความสุขในความรักนั้น แล้วชื่นชมยินดีในกันและกันประพฤติปฏิบัติตัวเองนะครับถึงแม้สังคมจะมองไม่ได้หมายความว่าคนที่รักเพศเดียวกันจะเป็นคนไม่ดีถูกต้องไหม แล้วไม่ได้หมายความว่าคนรักเพศตรงข้ามจะเป็นคนดีเสมอไปถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นคนดีมันคงไม่ได้เกี่ยวกับนี้แต่ถ้าเกิดเรารักเพศเดียวกันเนี่ย สังคมส่วนใหญ่ก็จะมองเราเยอะขึ้นเราจะมีความอึดอัดมากขึ้นแต่เราต้องแสดงให้เขาเห็นว่าในความอึดอัดอันนั้นเราไม่ได้คับข้องใจหรือทำอะไรที่ไม่ดีเราก็ทำดีไปเรื่อยๆนะครับสังคมก็ยอมรับในกลุ่มนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อรักแล้วขอให้ประคับประคองความรักไปให้ยืนยาวนะครับประพฤติตัวในความรักชื่นชมในกันและกันไม่ว่าคุณจะรักใครความรักดีเสมอแต่ถ้าเกิดว่ามองอะไรว่าเหมาะสมน้องคงต้องใช้เวลาในการเรียนรู้นะครับและเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่าความเหมาะสมในวัยหนึ่งกับอีกวัยหนึ่งกับอีกวัยหนึ่งอาจจะเหมือนกันไหมครับ อาจจะไม่เหมือนกันครับอยากให้น้องคิดต่อไปซึ่งไม่มีคำตอบครับว่าอะไรมันเหมาะสมเพราะความเหมาะสมในยุคหนึ่งอาจจะไม่เหมาะสมในยุคหนึ่งก็ได้ถูกต้องไหมครับ นะแต่ความรักนั้นควรจะมีอยู่ไหมครับ
มีครับ
ควรมีอยู่ครับขอให้รักกันอย่างถูกต้องทำนองคองธรรมก็พออย่าประพฤติผิดศีลธรรมก็ใช้ได้แล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นความรักต่างเพศหรือว่ารักเพศเดียวกันก็ตามนะคะต้องขึ้นอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจและก็ความรักอันบริสุทธิ์ใจที่จริงใจต่อกันดีที่สุดค่ะ
ถูกต้องแล้วครับช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับกับรายการชูรักชูรส
ผู้หญิงทุกคนเนี่ยเวลาที่สามีไปมีคนอื่นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเขาไม่รักเราแล้วแต่ก็มีจำนวนหลายคู่นะครับที่สามีเนี่ยก็ยังรักภรรยาแล้วก็รักครอบครัวอยู่แต่ว่ามันเบื่ออะไรที่ที่ซ้ำๆอยู่เนี่ยก็อยากจะไปเปลี่ยนรสชาติใหม่
หากว่าช่วงนี้นะฮะกำลังมีปัญหาเรื่องความรักอยู่นะครับทำไมไม่ลองเคลียร์ปัญหาหัวใจกันดูโดยการส่งปัญหาพวกนั้นเนี่ยเข้ามาสู่รายการของเรานะครับทีมงานเราจะมีผู้เชี่ยวชาญอย่างแน่นอนเคลียร์ได้ไม่ต้องห่วงเลยครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอต้อนรับคุณหมอสุดหล่อหนึ่งท่านเข้าสู่รายการชูรักชูรสครับ
ค่ะคุณหมอกัมปนาทตันสิทธบุตรกุลนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
มาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยดีกว่านะคะคำถามนี้ค่ะเป็นจากหนุ่มน้อยผู้แสนจะน้อยใจนะคะ แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีใครเข้าใจแถมยังถูกมองว่าไร้สาระด้วยค่ะเขาเขียนอีเมลมาเล่าให้ฟังนะคะว่าผมแอบชอบคนคนหนึ่งมาสองเดือนแล้วพบกันในไฮไฟฟ์นะคะในแต่ละวันเนี่ยจริงๆยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยนะแต่ว่าทุกๆวันเขาคิดถึงผู้หญิงคนนี้มากๆไม่ว่าจะกินข้าวหรือออกไปข้างนอกทั้งๆที่เราก็ไม่เคยได้เจอกันเลยเห็นแต่ในรูปเท่านั้นนะคะก็เลยอยากทราบว่า อาการแบบนี้ผมรักหรือหลง
อืม
หรือว่าผมเป็นคนโรคจิตอ่อนๆหรือเปล่า คุณหมอพอจะมีคำแนะนำดีๆให้ผมไหมครับ
แหมเป็นคำถามที่คิดว่าน่าจะเจอได้เยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าอายุเนี่ยคิดว่านะหนุ่มๆเขาเนี่ยน่าจะอายุประมาณวัยรุ่นแหละ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็เดาง่ายๆก็คือว่าอาจจะมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักค่อนข้างน้อย
อืม ค่ะ
อืมผม
แต่ถ้าถามหมอดูคร่าวๆอย่างเงี้ยก็คิดว่าคงเป็นความหลงมากกว่านะครับแต่ว่าก็ต้องเห็นใจว่าวัยรุ่นเนี่ยบางทีแยกไม่ออกแล้วก็เขาอาจจะมองว่าความหลงของเขาเนี่ยก็อาจจะเป็นความรักนะแล้วก็ไม่อยากให้ใครวิพากษ์วิจารณ์ว่าความหลงของเขาเป็นความหลงที่ไร้สาระ
ค่ะ
ครับ
โอ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเห็นตอนนี้ก็อยากจะบอกว่า
้
เเขาบอกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจแต่ที่คุณเห็นแค่รูปภาพเนี่ยมันบอกยากนะครับจริงๆถ้าเป็นความรักจริงๆเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่นี้หรอก
อืม
นะครับถ้าคุณเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นคุณจะเข้าใจว่า ถ้าคุณเริ่มต้นจากความรักที่เริ่มต้นจากความหลงอย่างเงี้ยนะครับมันคงลำบากมันคงไปด้วยกันไม่รอดเพราะว่าเราแค่เห็นหน้าเขาแป๊บๆแล้วก็ดูแต่รูปลักษณ์ของเขาแล้วก็แชทคุยกันเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เราขาดหายไปมันก็คือเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ด้วยกันเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นแววตาของเขาเราอาจจะคุยกันเฉพาะในเรื่องที่ดีๆแต่จริงๆแล้วคนที่จะสร้างสัมพันธ์จนกระทั่งถึงขั้นที่รักกันเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันจะต้องอาจจะมีทะเลาะกันบ้างขัดแย้งกันบ้างหรือว่าวิธีคิดมันอาจจะต้องมีความแตกต่างกันไม่ลงรอยกันบ้างแต่ว่าถ้าใครคิดว่าอยากจะเริ่มต้นจากการใช้อินเทอร์เน็ตในการที่จะหาคู่รักจริงๆเนี่ย
อืม
แนะนำอย่างนี้ว่าพยายามให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ตรงนี้ลดน้อยลงคือคือรูปลักษณ์มันก็ก็เป็นเป็นด่านแรกอันหนึ่งนะครับไม่ไม่ใช่ว่าไม่ให้ความสำคัญเลยแต่ว่าอาจจะลดความสำคัญลงบ้างนิดหน่อยแล้วลองแชทคุยกับเขาในเรื่องอื่นๆแล้วดูทัศนคติของเขาดูวิธีการตอบการควบคุมอารมณ์ของเขานะบางทีเราจะบอกได้ว่าคนคนนี้มีลักษณะนิสัยที่เป็นอย่างไรจะทำให้เราเข้าใจเขามากขึ้นแล้วจะดูว่าคนนี้เหมาะสมกับเราจริงๆหรือเปล่าไม่งั้นก็มองแค่รูปลักษณ์แล้วก็ไปพร่ำเพรื่ออยู่คนเดียวซึ่งหมอคิดว่ามันก็เหนื่อยเปล่าๆ
ครับ ครับ
ที่เขาคิดถึงผู้หญิงคนนี้ตลอดเวลาทั้งนั้นที่ไม่เคยเจอกันทำอะไรก็คิดถึงตลอด
ครับ
เขาเป็นโรคจิตหรือเปล่าคะ
มีคนถามเยอะเหมือนกันนะคือคือเราจะจับอะไรทุกอย่างมาลงคำว่าโรคจิตหมดแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับแต่ว่ามีบางประเด็นที่น่าสงสัยแล้วก็น่าสนใจก็คือว่าบางคนเนี่ยที่หลงมากๆหรือว่าอารมณ์มีการเปลี่ยนแปลง
อืม
ครับ
ขึ้นขึ้นลงลงค่อนข้างเร็วเวลาเขาอยู่กับเราเห็นภาพเขามีความสุขพอเขาหายไปแป๊บเดียวเนี่ยเราก็ทุกข์เราก็แย่อย่างเงี้ยนะครับพวกนี้อาจจะเข้าข่ายโรคอารมณ์แปรปรวนได้เช่น
อืม ค่ะ
บางคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วชีวิตมันเหมือนกับขาดอะไรไป ชีวิตไม่มีความสุขรู้สึกชีวิตมันแย่พอมีเขาเข้ามาเติมเต็มปุ๊บมันดีขึ้นมาแป๊บหนึ่งพอขาดเข้าไปแย่ลงอีกนี่อาจจะเข้าข่ายโรคอารมณ์แปรปรวนแต่คิด
อืม ค่ะ
อืม
ว่าถึงขั้นว่าเป็นโรคจิตไหมก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
ครับ และในยุคสมัยนี้เนี่ยเราจะเห็นกรณีอย่างนี้เยอะขึ้นในสังคมไทยบ้านเรานะครับ
ครับ
คุณหมอคิดว่าเหตุผลนี้มันมันมาที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
คือเราต้องแยกดีๆนะครับเพราะว่าอย่างที่หมอบอกไปว่าบางคนนี่มีความเจ็บป่วยอยู่
ครับ ครับ
ในในตัวเองแล้วก็ดูยากยิ่งถ้าเป็นน้องวัยรุ่นอย่างเงี้ยมีความเจ็บป่วยเป็นโรคอะไรต่างๆทางจิตเวชเนี่ยเช่นอย่าง
ครับ
ค่ะ
เป็นโรคอารมณ์แปรปรวนเนี่ยจะดูยากมากแต่ว่าการเลี้ยงดูเช่น ที่บ้านเนี่ยเป็นเด็กที่ ไม่ค่อยมีใครสนใจเด็กขาดความรักก็เลยรู้สึกว่าชีวิตมันว่างเปล่าพอมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาปุ๊บตัวเองก็ลุ่มหลงกับตรงนั้นแล้วก็ชอบแล้วก็
ครับ
อ๋อ
ขาดเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้จะเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าปัญหาทางด้านบุคลิกภาพนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะบอกว่าผู้หญิงดีๆข้างนอกก็มีเยอะในอินเทอร์เน็ตนี่มันเหมือนกับว่า เรามีรูปภาพแต่ไม่มีจิตวิญญาณเราส่งข้อความไปได้เขาไม่ตอบมาเราไม่รู้สึกเสียใจก็อาจจะเป็นการที่
อืม
connect กันได้ง่ายขึ้นแต่มันไม่มีอะไรหรอกที่สู้ความเป็นจริงพูดคุยกับผู้หญิงจริงๆนี้ได้
ใช่
อืม
นะครับยังไงก็โชคดีเลยครับ
ครับ
ค่ะตอนนี้มีอีกหนึ่งสายรอเราอยู่ใช่ไหมคะพี่ภู
คุณสุนันทาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคบกับสามีมาสิบปีอะนะคะทีนี้เนี่ยคือช่วงหลังเนี่ยสามีรู้สึกจะมีคนอื่นนะคะ
ครับ ครับ
ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเขารักเราน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ทำให้เราเครียดแล้วก็คือเรื่องเซ็กอะไรมันก็ น้อยครั้งลงไปเรื่อยอะค่ะก็เลยทำให้เราว่ารู้สึกว่าเราแย่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเราไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อยากจะถามคุณสุนันทานะครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้คุณคุณสุนันทารู้สึกว่าสามีเนี่ยรักคุณสุนันทาน้อยลงครับ
คือการดูแลของเขาอะค่ะการดูแลการใส่ใจเขาอะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ช่วงหลังนี้รู้สึกว่าเขาไม่ใส่ใจเราเท่าที่ควรแล้วก็
ครับ
เหมือนแบบว่าไม่สนใจเราอะค่ะ
จริงๆตอนนี้คุณสุนันทารู้สึกว่าระยะเวลาสิบปีที่อยู่ด้วยกันมาแล้วเขาไปมีคนอื่นเนี่ยคุณสุนันทาคิดไหมครับว่าบางทีเป็นไปได้ไหมว่าบางทีเขาก็อาจจะเบื่อในเรื่องของเซ็กส์ แล้วก็เลยไปมีคนอื่นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็อาจจะยังรับผิดชอบในบางส่วนอยู่แต่นี่เราก็อาจจะตีความหมายไปว่าการที่เขานอกใจเราไปเนี่ยก็คือเขาไม่รักเราแล้วก็อาจจะทำให้เรามีอารมณ์แล้วก็เวลาคุยกับเขาก็คือเคยเคยลองสังเกตตัวเองไหมครับว่าบางทีเราอาจจะใส่อารมณ์กับเขาด้วยเวลาพูดเรื่องประเด็นนี้ครับ
ก็มีบ้างอะค่ะ
ครับผู้หญิงทุกคนเนี่ยเวลาที่สามีไปมีคนอื่นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเขาไม่รักเราแล้วแ
ค่ะ
ครับ
ต่ก็มีจำนวนหลายคู่นะครับที่สามีเนี่ยก็ยังรักภรรยาแล้วก็รักครอบครัวอยู่แต่ว่า
ค่ะ
ครับ
เนื่องจากอยู่ด้วยกันมานานเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่ามันเบื่ออะไรที่ที่ซ้ำๆอยู่เนี่ย
อืม
ครับ
ก็อยากจะไปเปลี่ยนรสชาติใหม่นี่พอคุณผู้หญิงรู้สึกว่าพอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับหมดสิ้นทุกอย่าง
อ๋อ ค่ะ
มีผู้หญิงหลายคนทั่วประเทศอยากจะถามตรงนี้เหมือนกัน
ค่ะ
สมัยก่อนมีด้วยกันสม่ำเสมอ
ครับ
อืม
ช่วงหลังๆนี่น้อยลงนี่คือเขารักเราน้อยลงเขาเลยไม่ต้องการมีเซ็กส์กับเรา
ครับ
หรือเปล่าครับ
ใช่
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลย
ค่ะ
นะครับก็ลองลองไปถามคุณตาคุณยายที่อยู่ด้วยกันมานานเนี่ยต้องบอกเลยว่าหลายคู่เนี่ยบอกว่าไม่มีเซ็กส์กันมาตั้งหลายสิบปีแล้ว
ครับ ไม่ไหวแล้ว
แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันดูแลกันอย่างดี
ใช่ไหมครับ ก็อยู่ด้วยกัน ความรักจริงๆมันเป็นเรื่องของความผูกพันความเอื้ออาทรน่ะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าภาษาอังกฤษเราเรียกว่า
อืม
intimacy แล้วมันมันไม่ใช่แค่เรื่องของเซ็กส์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นการที่เขาปริมาณการมีเซ็กส์กับเราลดน้อยลงเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวบอกว่าเขาอาจจะเบื่อเซ็กส์
ครับ ลึกซึ้งครับ ครับ
ที่ที่มีกับเราแต่ว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ หมดรักเราไป
ครับ
นะครับยกเว้นว่าความสัมพันธ์ของคุณที่อยู่กันมาเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดขัดแย้งกันตลอดแล้วก็ต่างฝ่ายต่างไม่ได้เอื้ออาทรซึ่งกันและกันเลยอันนี้อาจจะเป็นตัวบอกว่าโอเคเขาไม่รักเราแล้วแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ ครับ
อืม
เราเคยดีกันมาแล้วอยู่ดีๆเนี่ยเซ็กส์เขาน้อยลงแล้วเขาไปไปปลื้มคนอื่นอย่างเงี้ยนะครับแต่เขายังรับผิดชอบครอบครัวอยู่
ครับ
ค่ะ
เขายังทำหน้าที่ของสามีอยู่ได้บ้างเนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดก่อนว่าเขาหมดรักเรา
ครับ ครับ
อืม
มันจะทำให้เรารู้สึกแย่ไปก่อน
ครับ
ค่ะแล้วถ้าปัญหาอย่างคุณสุนันทาอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอมีคำแนะนำยังไงให้
นะครับ
คุยกันได้อย่างเปิดใจเข้าใจมากกว่าที่คุยกันทีไรก็ทะเลาะกันทุกที
ถ้าเราเริ่มต้นจากคุณสุนันทานิ่งๆก่อนโอเคเขาจะไปทำอะไรก็ทำไปแล้วก็หาเวลาดีๆมาพูดคุยกันนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องคุมอารมณ์ให้ได้ดีที่สุดเนี่ยแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราแสดงความรู้สึกที่แบบมีเหตุผลและไม่ใช่อารมณ์เนี่ยหมอคิดว่าถ้าแฟนเขาเข้าใจจริงบางทีความสัมพันธ์อาจจะกลับมาแต่เราอาจจะต้องตกลงกันใหม่ว่าโอเคถ้าคุณจะไปมีเซ็กส์นอกบ้านเนี่ยคุณจะต้องป้องกันยังไงบ้างเพราะหมอคิดว่าฝ่ายผู้ชายเองเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบครอบครัวเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าอย่างรายการของเราชูรักชูรสเนี่ยสิบปีก็ไม่ได้ว่าจะทำให้ชีวิตเซ็กส์เนี่ยมันจะแย่มากนักหรอกนะครับหลายๆคู่อยู่กันยี่สิบปีสามสิบปีก็ยังปึงปังกันได้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องกลับมาชูรักชูรสกันใหม่ว่าเอ๊ะทำยังไงดีจะให้รสชาติเซ็กส์ตรงนี้ในระยะเวลาสิบปีเนี่ยกลับมากระชุ่มกระชวยได้เพราะบางทีเนี่ยต่างฝ่ายต่างไม่ได้สื่อสารว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้มันกระชุ่มกระชวยขึ้นมาโดยใช้วิธีการทักษะง่ายๆก็คือว่าถ้าไม่กระชุ่มกระชวยก็หาอันใหม่ซึ่งจริงๆอันนี้เป็นทักษะที่ผิด
ค่ะยังไงเป็นกำลังใจให้ในการเคลียร์ปัญหานี้นะคะคุณสุนันทาคะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยครับสำหรับข้อคิดดีๆนะฮะ
ขอบพระคุณค่ะและรายการชูรักชูรสของเรานะคะก็มีแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมสมุนไพรนะคะแบรนด์เอ็กซ์ตร้าเฮิร์บมอบให้กับคุณหมอและก็ทุกๆคำถามด้วยค่ะ
ท้ายสุดนี้ต้องขอขอบคุณร้านบ้านตากอากาศนะครับทางเรียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะฮะเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านมาชูรักชูรสที่นี่ได้บรรยากาศดีมากครับ
ค่ะและท้ายรายการของวันนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าความรักเนี่ยมีอานุภาพมีพลังยิ่งใหญ่แค่ไหนต้องมาฟังคำตอบจากผู้หญิงเก่งคนนี้ค่ะคุณโจ มณฑานีค่ะแล้ววันนี้ก็หมดเวลาของชูรักชูรสแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่คืนวันพฤหัสบดีหน้าวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่กล้าเดา ไม่เห็นจะแปลกที่ใครเหมือนเรา
คำว่ารักนะคะมันมันยิ่งใหญ่มากเลยความรักคือพลังสร้างสรรค์รักไม่มีวันทำลายรักไม่ใช่อะไรที่ทำให้เราเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่เลวขึ้นเป็นคนที่จิตใจคับแคบขึ้นนั่นไม่ใช่ความรักความรักจริงๆมันมีอำนาจของการสร้างสรรค์การแผ่ขยายแล้วก็การเติมเต็มแต่ที่สำคัญที่สุดเลยมันทำให้เรารักคนอื่น คนที่มีความรักในหัวใจมากๆจะเป็นคนที่เมตตามากๆจะรักคนอื่นไปหมดเลยอะนั่นน่ะคือความรักในในความหมายของลี่เลยค่ะ